สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้น วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณ8 โมงเช้า วันนี้ก็รอข้าม ฝั่งนะครับ สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2อำเภอแม่สอดครับ ขณะวันนี้เป็นวัน วันนี้วัน จันทร์นะครับ รถยังเยอะนะครับ จอดเต็มนะครับ รถสินค้าเต็มหมดครับ ก็ต้องรอทำเอกสาร ข้าม ประเทศนะครับ ผมก็ต้องจอดรอ ผมเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วครับมาจอดรอครับ2 คัน วันนี้มากัน2 คันครับ กับพี่กันครับ เอกสารเราจะมาตอนไหน
ใจเย็น
ใจเย็นๆนะ
ๆตอนนี้ต้องใจเย็นๆ
โอ้ยตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ
อากาศดีๆต้องใจเย็นๆ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นอากาศยามเช้าอากาศเย็นครับ
อากาศเย็นๆก็ต้องใจเย็นๆ
<laughs> อากาศเย็นๆต้องใจเย็นๆนะครับ โอ้โห สินค้าเราเป็น พลาสติกนะครับ มา2 คันครับ สินค้าผมก็ พลาสติกเช่นกันครับ ก็ ประมาณนี้ครับรถเยอะ นะครับ รถเต็มครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนที่ได้ตั๋วแล้วก็กำลังข้ามสะพานเนี่ยผมถ่ายให้ดูครับ นี่ครับอาคาร เป็นอาคารที่ตรวจสินค้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ รถก็ รอตรวจกันเยอะแยะเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ ข้ามมาอยู่ในประเทศพม่านะครับ รถก็รอตรวจสินค้านะครับ เปิดท้ายถอยหลังตรวจสินค้านะครับ ก็วันนี้วันจันทร์ครับรถน้อยหน่อยครับ ก็ผมก็ได้ต่อแถวมาใกล้จะถึงที่ตรวจแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะบอกว่าประเทศพม่านี่ แซงกันไม่ได้นะครับ ห้ามแซงกันเด็ดขาดเลยนะครับ มีโทษปรับนะครับ มันปรับเลยนะครับ ปรับเลยครับ บนสะพานนี้เขาว่าปรับ 1,500 นะครับ ถ้าแซงบนสะพาน แล้วถ้าลงมาจอดในเขตที่เขาขึงเชือกห้ามจอดครับ เชือกนู้นนะครับริมๆประมาณนั้นนะครับ ห้ามจอด เขาว่าเขาปรับ 6,000 บาทครับตังไทยนะครับ 6,000 บาท พอเขาว่ามีคนโดนแล้วนะครับ คนที่ขับรถข้ามแดนมานี่ครับ ต้องควรระวังนะครับ ต้องอยู่ในระเบียบครับ เขาปรับจริงนะครับ ประเทศพม่า ถ้าไม่ให้เขาปรับไปโรงพักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูต่อไปนะครับ นะครับ รถก็ถอยหลังครับนะครับ เปิดท้ายตรวจ สลับกันคนละเลนครับ มี 3-4 เลนก็ประมาณนี้ครับ จะสลับกันเลนหนึ่งไป ต่อไปก็เลน2เลน3อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ นี่นะครับ การถอยหลังเข้าก็จะประมาณนี้ครับ มีคนคอยเรียกรถนะครับ ถ้าล้านไปนี่โดนนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตู้เทรลเลอร์นะครับ คอนเทนเนอร์นี่ก็จะช้าหน่อยครับกว่าจะเปิดตู้กว่าจะตัดซีลครับ ถ้าเป็นรถผ้าใบนี่ก็แป๊บเดียวครับ เข้าไปแล้วก็บางคันเขาเปิดผ้าใบเขาไว้แล้วครับ เข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปก็ออกมาได้เลยครับ มีคนคอยเรียกรถนะครับ มีค่าโบกรถนะครับโบกรถต้อง20 บาทครับ ไม่ว่าจะเปิดผ้าใบหรือไม่เปิดผ้าใบยังไงเก็บ20 บาท ก็จะประมาณนี้ครับ รถที่รอข้ามไปก็ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ก็พอได้ครับ มีข้ามทุกวันครับเนี่ยครับ ก็อย่างนี้แหละครับ อาชีพขับรถ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ฝั่งพม่าแล้ว นี่ครับ ก็ต้องจอดรอเอกสารนะครับ ถ้าได้เอกสารแล้วก็ไปได้ครับ ผมก็จอดรอครับ มีรถจอดรออีกหลายคันเลยนะครับ พี่กันก็รอครับ โอ้คันนี้ยังรอเลย
กูลองโทรถาม ถามไอ้แสบแล้วโทรหาเมีย
รอต่อไปครับผม
ไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปประเทศพม่าแล้วก็
ต่อ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ทาง ว่าการเดินทางไปยังไงครับ
ก็นั่นแหละก็จังว่า
ครับ ตอนนี้ผมก็ถึงฝั่งพม่านะครับ กำลังลงสินค้าอยู่ครับ ขามาผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูขากลับนะครับ เพราะ มันมี ด่านในฝั่งพม่าครับ ที่ไฟแดงครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูตอนขากลับนะครับ อันนี้ก็เป็น ของเก่านะครับ พวก ของรีไซเคิลนะครับ มีมา2คันครับ เป็นไงครับ แกะเชือกกลางแดดเป็นไงบ้าง
สดชื่นสดชื่น
สดชื่น สดชื่นนะ ดูว่า กว่าจะมาถึงกว่าจะได้ลงอ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ใครที่อยากจะออกรถมาวิ่งนะ ศึกษาให้ดีก่อนนะ
สดชื่น
เป็นไง โอ้โห อย่างร้อนนะครับ เหมือนคล้ายๆประเทศเราครับ ร้อน
บอกลูกบอกเมียใช้เงินเบาๆหน่อย
ลูกเมีย พี่กันบอกครับ ลูกเมียใช้เงินเบาๆหน่อยนะครับ
<laughs>
ดูสามีทำงานนะครับ ไม่ใช่สบายนะ
ชีวิตขับรถอย่างก็สบายบอก
ติดตามครับชีวิต ขับรถ
อยากได้แบบนั้นอ่ะ
<laughs> อยากได้แบบนั้น
อยากได้แบบนั้นอ่ะหัวโอ้โห
โอ้โห นอน3วันยังไม่บ่นเลยเงี้ย <laughs> มีหัว2ชั้นแล้ว ดูครับ รถพม่า ดูล้อ 4คันก็ยัดไปครับ <laughs> ครับ ก็เป็นคลังกระจายสินค้านะครับ ก็ส่งไปในตัวจังหวัดอีกทีนึงครับ บ้านเขาก็เหมือนคล้ายๆบ้านเรานะครับ นี่ครับ รถวิ่ง ของเก่าก็อย่างเงี้ย คันนี้ อายุการใช้งาน 12 ปีนะครับ ยังวิ่งสบายอยู่ใช่ไหม
สภาพ
<laughs> สภาพรถ 12 ปี ก็ยังวิ่งล่องได้อยู่อ่ะ
หาเงินได้อยู่
ยังหาเงินได้อยู่ ไม่แพ้รถใหม่หรอก
เออ
หาเงินเท่าๆกับรถใหม่แหละ <laughs> รถใหม่ได้เที่ยวละ 5,000 รถเก่าก็ได้เที่ยวละ 5,000 เหมือนกัน <laughs>